เคยสงสัยกันไหมครับว่าการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดในมุมมองของธรรมะเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำสอนของพระภิกษุไทยรูปหนึ่ง เพื่อหาคำตอบของคำถามนี้กันค่ะ เอาละครับ เปิดมาก็คือไปให้สุดเลย คำสอนนี้เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายสูงสุดไว้เลยนะครับว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ใช่แค่การเป็นคนที่ดีขึ้น แต่คือการไปให้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดของความเป็นมนุษย์ ซึ่งก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ หัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือแนวคิดที่ว่าทำดีเพื่อชีวิตที่ดีที่สุดครับ ซึ่งถ้าเราจะพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ ในยุคนี้ ก็คือการพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเราเองนั่นแหละครับ แต่ทีนี้ไอ้คำว่าดีที่สุดในบริบทนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันครับ แล้วเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคำตอบก็คือ มันคือสภาวะที่จิตใจของเราสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งที่เรียกว่ากิเลสโดยสิ้นเชิงเลยครับ ไม่ว่าจะความโลภ ความโกรธ หรือความหลง ที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหา เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ก่อนครับว่าปรัชญานี้เขามองว่าปัญหาพื้นฐานของชีวิตเราเนี่ยคืออะไรกันแน่ เพื่ออธิบายอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ท่านได้ยกคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ท่านบอกว่าขนาดหน้าจาตัวเองแท้ๆเนี่ย เรายังไม่เคยเห็นของจริงเลยนะ เห็นแค่เงาในกระจก แล้วเราจะไปหวังเห็นใจ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่านั้นได้ยังไง สภาวะนี้แหละครับที่เรียกว่าอวิชชา หรือความไม่รู้จริงเกี่ยวกับใจของตัวเอง และไอ้ความไม่รู้ที่ว่านี่แหละครับ คือตัวการสำคัญที่ขังเราเอาไว้ในสิ่งที่เรียกว่า สังสารวัฏหรือวงจรของการเวียนว่ายตายเกิด ที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ต้องวนเวียนอยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆ สไลด์นี้อธิบายกลไกของวงจรนี้ได้เห็นภาพมากเลยครับ มันทำงานเหมือนเครื่องยนต์เลย คือมันเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งในใจเรามีกิเลสผุดขึ้นมา พอมีกิเลสแล้ว มันก็จะผลักดันเราไปสู่ขั้นตอนที่สองคือการสร้างกรรม ไม่ว่าจะทางการกระทำคำพูดหรือความคิด และสุดท้าย กรรมนั้นก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม คือวิบาก หรือผลของกรรม ซึ่งผลนี้เองดันย้อนกลับไปเป็นเชื้อเพลิงให้กิเลสมันลุกโชนขึ้นมาอีก วนลูปกันไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นครับ ทีนี้พอเรารู้ปัญหาและกลไกของมันแล้วคำถามคือ แล้วเราจะหยุดเครื่องยนต์นี้ได้ยังไง ทางออกที่คำสอนนี้นำเสนอก็คือ การลุกขึ้นมาทำความดีอย่างมีสตินั่นเองครับ ซึ่งการทำความดีที่ว่าเนี่ยก็สรุปลงมาเหลือแค่ สาม อย่างหลักๆ ที่เข้าใจง่ายมากๆเลยครับ คือคิดดี พูดดี และทำดี การฝึกฝน สาม อย่างนี้ให้เป็นนิสัย หรือที่เรียกว่าการสั่งสมบุญสร้างบารมีนี่แหละครับ คือเครื่องมือที่จะเข้าไปหยุดวงจรที่ว่านั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือคำสอนนี้ยอมรับกันตรงๆเลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันคือการตัดสินใจที่จะว่ายทวนกระแสธรรมชาติของกิเลสในใจเรา ที่ปกติแล้วมันจะไหลไปตามความอยาก ความเห็นแก่ตัว ซึ่งแน่นอนว่าการทวนกระแสเนี่ยมันต้องใช้ทั้งพลังและความตั้งใจมหาศาลเลยค่ะ แน่นอนครับ พอมีแนวปฏิบัติแบบนี้ขึ้นมา ก็อาจจะเกิดคำถามหรือความสงสัยจากคนนอกได้เป็นธรรมดา ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าท่านผู้พูดได้อธิบายข้อวิจารณ์ที่มักจะเจอบ่อยๆ สอง ประเด็นไว้อย่างไรบ้าง คำถามยอดฮิตคำถามแรกเลยก็คือ เรื่องเงินบริจาคครับทำไมบางครั้งผู้ที่ศรัทธาถึงบริจาคเงินกันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบตามแนวทางนี้ก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงของการให้ทานหรือการบริจาคเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินเลยครับ แต่หัวใจของมันคือการใช้การให้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการตัดความตระหนี่ถี่เหนียว ซึ่งเป็นกิเลสตัวร้ายตัวหนึ่งที่เกาะกินใจเราอยู่นั่นเองครับ ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเลยครับ ทางซ้ายคือมุมมองของคนทั่วไป ที่เรามักจะมองว่าความรวยคือเป้าหมาย คือการสะสมไว้เพื่อตัวเอง แต่ทางขวาคือมุมมองในคำสอนนี้ ที่มองว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นแค่เครื่องมือครับ เป็นเครื่องมือสำหรับใช้สร้างความดี ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวมันเอง มาถึงคำถามที่สองครับ เรื่องการสวดมนต์ คือบางทีเราก็สวดเป็นภาษาบาลี ซึ่งก็ไม่ได้เข้าใจความหมายทั้งหมด แล้วแบบนี้การสวดมนต์ไปมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องปัญญา สาม ระดับกันก่อนครับ ระดับแรกคือปัญญาจากการฟัง การเรียนรู้ ระดับที่ สอง คือปัญญาที่เกิดจากการคิด วิเคราะห์ ตรึกตรอง และระดับสูงสุด คือปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ตรงทางใจเลยครับ ผ่านการทำสมาธิ ภาวนา ไม่ใช่แค่การคิดเอา ดังนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การสวดมนต์ในมุมมองนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีไว้ให้เราแปลความหมายเป็นหลัก แต่มันคือรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิครับ การที่เราท่องซ้ำๆไปเนี่ย มันจะช่วยให้ใจที่ฟุ้งซ่านของเราค่อยๆ สงบลง พอใจเราสงบและนิ่งพอ มันก็จะเปิดประตูไปสู่การเกิดปัญญาระดับสูงสุด หรือปัญญาจากประสบการณ์ตรงได้นั่นเอง และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำเรากลับมาสู่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดที่เราคุยกันไว้ตอนแรกครับ นั่นก็คือการไปให้ถึงเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเราเอง และนี่คือจุดเชื่อมโยงสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับ ผลลัพธ์ของการทำความดีทั้งหมด ไม่ว่าจะให้ทาน สวดมนต์หรือทำอะไรก็ตาม มันจะนำมาสู่จิตใจที่ร่าเริงเบิกบาน ซึ่งสภาวะใจแบบนี้ไม่ใช่แค่ผลพลอยได้นะครับ แต่เป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายสูงสุดเลยทีเดียว ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากครับ กล่าวคือไอ้เจ้าจิตที่เบิกบานนี่แหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลย เพราะเมื่อใจเรามีพลัง มีความสุข ความสว่าง มันจะเข้าไปทำให้อำนาจของกิเลสอ่อนกำลังลง เปรียบเหมือนการค่อยๆ ตัดโซ่ตรวนที่เรียกว่าสังโยชน์ให้ขาดออกไปทีละเส้น จนนำไปสู่ความหลุดพ้นจากวงจรแห่งทุกข์ได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นคำตอบในมุมมองของปรัชญาหนึ่งแล้ว แต่คำถามที่ว่าการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองนั้น หมายความว่าอย่างไร ก็ยังคงเป็นคำถามสากลที่เปิดกว้าง ให้เราแต่ละคนได้ค้นหาคำตอบในเส้นทางของตัวเองต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ